สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ นี่น้องคือน้องที่จะมาฝึกงานวันแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว น้องทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย
ทำเป็นทุกอย่างเลยค่ะ คือ พี่บอกมาก็ทำได้หมดเลย
โห แบบเนี้ยพี่ชอบเด็กไฟแรง งั้น เอางี้ งานแรกของน้องอ่ะ ไปชงกาแฟให้พี่หน่อยไป
คือหนู ไม่กินกาแฟค่ะ
หืม ไม่กินกาแฟเหรอ อ๋อ โอเคงั้นไปชงมาให้พี่ไป
หนู ไม่กินกาแฟ
ฮะ น้องไม่กินกาแฟ แต่พี่จะกินไงไปชงมาให้พี่สิ ไปแล้วไป
หนู ก็ชงไม่เป็น
ชงไม่เป็น อ๋อนี่ที่น้องบอกว่าน้องกินกาแฟไม่เป็นคือกินกาแฟไม่เป็นก็เลยชงไม่เป็นนั่นเหรอ
<laughs> ค่ะ
เฮ้ยทำไมไม่บอกพี่ตั้งแต่แรกแล้ว มันไม่ยากเลย เนี่ยน้องไปเอาแก้วใช่ไหมใส่กาแฟ3ช้อนน้ำตาล2ช้อนแล้วใส่น้ำร้อนมาให้พี่มาไป
อ๋อ ค่ะ
รีบๆไป
A few moments later.
โอ้ยทำไมมันช้าจังเลยวะเนี่ย แค่ชงกาแฟแค่นี้ยังทำไม่ได้เลยเนี่ย ช้าวะจะรอดไหมเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
ขอบใจมากนะน้อง แต่ทำไมน้องชงกาแฟมาให้พี่เอาซับปิ่มเลยอะ โอ้โหหกหมดแล้วมั้งเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรขอบใจมากนะ เออน้อง ทำไมมันจืดจังอะ ฮะ แล้วอีกอย่างคือกาแฟใส่แค่ครึ่งแก้วก็พอไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ใส่เยอะขนาดนี้มันกินลำบาก ไปเปลี่ยนให้พี่หน่อยไป
ได้ค่ะ
นี่มันซื่อหรือมันบื้อกันแน่วะ เออ รอบนี้มาไวเฮ้ย อย่างนี้แหละกาแฟใส่มาอย่างนี้นะ ครึ่งแก้วอย่างเงี้ยพอแล้ว อืมน้อง ทำไมรสชาติมันยังเหมือนเดิมอยู่อะ
อ๋อ ก็เมื่อกี้หัวหน้าบอกว่า เอาแค่ครึ่งแก้ว หนูก็เลยไปเทออกครึ่งแก้วค่ะ
ฮะ มันไม่ใช่อย่างนั้น อ้าว เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะพี่ว่ากาแฟนี้พี่ไม่กินละเดี๋ยวพี่สั่งแล้วกันนะ เอางี้ เอาแฟ้มเนี่ย ไปถ่ายเอกสารให้พี่หน่อยไป ไป เออน้อง เราก็อย่าลืมนะใช้กระดาษรีไซเคิลนะ
รีไซเคิล
เออกระดาษรีไซเคิลก็คือกระดาษที่เราใช้แล้ว ข้างหลังมันยังว่างอยู่อะเอาไอ้ตรงนั้นมาถ่ายเอกสารใหม่ ประหยัดงบบริษัทเข้าใจนะ
อ๋อได้ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไป
มาแล้วค่ะ
โอ้ยดีมากน้องเยี่ยมมาก ขอบใจมากนะ เออเดี๋ยวนะน้อง ทำไมเอกสารมันข้างหน้าข้างหลังเหมือนกันน่ะ
อ๋อ พอดี พี่ที่เขาอยู่ตรงเครื่องถ่ายเอกสารเขาบอกว่ากระดาษรีไซเคิลมันหมด หนูก็เลย ทำรีไซเคิลเองค่ะแบบ ก๊อปปี้ข้างหลังเองแล้วก็ถ่ายให้หัวหน้าใหม่